น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาแห่งการคู่พระบารมี พระองค์ทรงเป็นดุจพระมารดาแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงอุทิศพระราชหฤทัยและพระวรกาย เพื่อความผาสุกของประสบนิกรทั่วทั้งประเทศ ร่วมรำลึกเรื่องราวแห่งพระมหากรุณาธิคุณอันแผ่ไพศาล บันทึกประวัติศาสตร์แห่งการให้ ที่สถิตอยู่ในดวงใจคนไทยตราบนิรันดร์ ภายใต้พระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นดุจพระมารดาแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงอุทิศพระวรกาย และพระราชหฤทัย เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แก่ประสบนิกร ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ นับแต่เสด็จเคียงพระยุคลบาท ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงร่วมแบกพระราชภาระอันยิ่งใหญ่ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะอย่างไม่รู้โรย ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะห่างไกล ทุรกันดาร หรือเข้าถึงได้โดยความยากลำบากเพียงใด พระองค์ก็เสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรด้วยพระเมตตา ในทุกเส้นทางที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จพระราชดำเนิน พระองค์มิได้ทรงถือความเหน็ดเหนื่อย ทรงร่วมงานเคียงข้างด้วยพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยความเสียสละ ทรงประทับกลางแดดกลางฝน ทรงรับฟังเสียงของประชาชน และทอดพระเนตรด้วยพระเนตรเอง เพื่อจะได้ทราบถึงทุกสุขของราษฎรอย่างแท้จริง พระราชภารกิจที่ปรากฏต่อสายตาประสบนิกร มิใช่เพียงภาพแห่งพระสิริโฉม หากคือภาพแห่งพระราชจริยวัตรแห่งความเพียร ความเมตตา และความห่วงใย ที่ตราตรึงในใจของคนไทยทุกคน ตลอดระยะเวลากว่า หก ทศวรรษแห่งการทรงงาน พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนประสบนิกรในหลากหลายพื้นที่ และทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการพัฒนาต่างๆ ครอบคลุมด้านอาชีพ การศึกษา การแพทย์ การอนุรักษ์ธรรมชาติ และวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะด้านงานศิลปาชีพ ที่ทรงให้ความสำคัญยิ่ง โดยพระราชปณิธานที่จะสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นอาชีพของแผ่นดิน พระองค์ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อให้ราษฎรโดยเฉพาะสตรีภายในชนบท มีงานทำ มีรายได้ และภาคภูมิใจในฝีมือของตน ทรงชุบชีวิตผ้าไหมไทย ให้กลับมารุ่งโรจน์ งดงาม เป็นสมบัติของชาติ และทรงสนับสนุนงานหัตถศิลป์นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นการปักผ้า ทอผ้า เครื่องจักสาน เครื่องเงิน งานหนังตะลุง งานไม้ฉลุ และงานปั้นดินไทย ซึ่งแต่ละชิ้นต่างสะท้อนให้เห็นถึงพระราชปรีชาสามารถในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงห่วงใยสุขภาพของพสกนิกร ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อจัดหาเครื่องมือแพทย์ สร้างโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดาร และส่งเสริมหน่วยแพทย์ พระราชทานเคลื่อนที่ เพื่อให้ประชาชนในทุกพื้นที่ได้เข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียม และในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ พระองค์ทรงริเริ่มโครงการปลูกป่า ฟื้นฟูสัตว์ป่าและผืนดิน เพื่อให้ผืนแผ่นดินไทยยังคงความอุดมสมบูรณ์สืบไป ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกาย สืบสานหัตถศิลป์ไทยให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทรงวางรากฐานแห่งความรู้ ความรัก ความสามัคคี อาชีพ และการอนุรักษ์ไว้ให้แผ่นดินไทย ให้คนไทยรู้จักพึ่งพาตนเอง ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความเพียร ด้วยพระปรีชาสามารถ และพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยเมตตา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความรัก ความศรัทธา และความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย ขอปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ และขอตั้งมั่น ที่จะสืบสานพระราชปณิธาน ให้สถิตสถาพรคู่ชาติไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ